สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเราสองคนนะคะแนนกับครูอานะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องการจัดสอบเมื่อวานนะคะ ที่เป็นการสอบรอบแรกรอบปฐมฤกษ์ของเราผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ลุ้นเพราะว่าเป็นการสอบครั้งแรกของเรานะครับ ศูนย์สอบ IELTS อุบลราชธานีนะฮะจัดสอบไปเอ่อเรียบร้อยเมื่อวานนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ น้องๆก็ feedback มาว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี หลายคนก็บอกว่าทำคะแนนทำข้อสอบได้ดีนะฮะแต่คะแนนเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นกันครับ
ค่ะ ค่ะหลายคนก็มั่นใจนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคน
ครับ
เพราะว่าเรามีให้เข้ามา mock test ก่อนสอบได้ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผม
อ่า ก็ สำหรับ น้องๆหลายคนที่อยู่แถวๆนี้อยู่ต่างจังหวัดหรือจังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดอุบลก็ยังสงสัยสอบถามกันมาในในเฟซในเพจนะคะแล้วหรือไม่ก็โทรมาสอบถามเราว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าสถานที่หรือว่าศูนย์สอบ IELTS อุบลราชธานีของเราเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงไหนอยู่ใกล้สถานีขนส่งอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาต้องมายังไงอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ครับ ศูนย์สอบ IELTS อุบลราชธานีตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ อยู่ห่างจากสนามบินไม่ถึง สอง กิโลนะฮะ มีเรื่องขำๆก็คือเจ้าหน้าที่ ไอ ดีพีที่มาตอนเตรียมตัวนะฮะ
ไอ ดีพี
ตอนเตรียม การสอบเนี่ยนะครับ เขาโทรมาหาหลังจากลงเครื่องบินแล้วนะฮะ เขาบอกว่าเขานั่ง Grab นะฮะ Grab บอกว่า มันมันถูกหรือเปล่า เพราะว่าศูนย์สอบกับสนามบินเนี่ย คือถ้ามอง จากแผนที่กว้างๆเนี่ยมันเหมือนอยู่จุดเดียวกันเลยอะไรเงี้ยนะครับ ห่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโล ทางเจ้าหน้าที่เขาเลยคิดว่าปักหมุดผิดก็เลยโทรมาถามนะฮะผมก็บอกว่ามันไม่ผิดหรอก
ค่ะ
เพราะว่ามันใกล้กันมากนะครับ จริงๆถ้าใครอยู่กรุงเทพหรือว่าเป็นคนที่ชอบเดินนะฮะ สามารถเดินมาได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่ถึง สอง กิโลนะฮะ เดินประมาณ สิบ นาทีก็ถึง
ค่ะ
นะฮะ ส่วน ทางด้าน
สนามบิน
สถาสนามบินเนี่ยก็ก็ก็มีรถบัสนะฮะ เรียกว่า Smart Bus เอ่อยี่สิบ บาทนะครับ เวลา สิบ นาทีนะฮะ จะเดิน รถบัสเนี่ยเข้าใจว่ามันจะเป็นไปตาม เวลาที่รอบที่สนามบินลงด้วย
รอบ
เพราะฉะนั้นจะสะดวกมากเลยนะฮะสำหรับคนที่นั่งเครื่องบินมานะฮะ
ใช่
ส่วนคนที่นั่งรถไฟก็จะมีรถสองแถวนะฮะ เรียกว่ารถสองแถวเนาะ รถประจำทาง
ค่ะ
ขับผ่านเลยนะฮะ จาก
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟนะครับ ก็จะขับมาเลยนะฮะ แต่อาจจะใช้เวลานานกว่านิดนึง สักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที แต่ว่ามาถึงหน้าศูนย์เลย เช่นเดียวกันกับบขสนะฮะก็คือ
ใช่ ค่ะ
นั่งอยู่ตรง ทางขึ้นทาง ป้ายป้ายรถ
สองแถว
ป้ายรถสองแถวนะครับ ก็จะมาถึงหน้าสถานีสถาบันเลย
ใช่ค่ะหรือไม่ก็ถ้า น้องๆหรือว่าเพื่อนๆนะคะที่มาลงสถานีขนส่งไม่ทันรถสองแถวที่ผ่านหน้าสถาบันของเราหรือว่าผ่านศูนย์สอบของเราเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นรถสองแถวคันสีชมพูนะคะมาลงมาลงหน้าโรงพยาบาลสัมประสิทธิ์ที่ประสงค์ได้เลยแล้วก็เดินมานิดเดียวค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสัมประสิทธิ์มากๆเลยค่ะ มองไปก็เห็นนะคะ
ใช่ครับใกล้มาก
ก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะเรื่องการเดินทางไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรเลยใช่ไหมคะอาจารย์ก็คือก็สามารถมาได้นะคะแล้วก็หาไม่ยากถ้าน้องๆคนไหนยังไม่แน่ใจมาถึงอุบลแล้วก็สามารถโทรสอบถามเจ้าหน้าที่เราได้นะคะแล้วก็จะแนะนำนะคะเส้นทาง
ใช่ครับ
ให้ได้นะคะเดินทางมาได้สะดวกสะดวกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ก็สำหรับการสอบรอบถัดไปอาจารย์มี โปรโมชั่นหรือว่าโปรดีๆให้กับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเข้ามาสอบบ้างไหม
โอ้แน่นอนฮะการที่เราเอ่อเปิดนะฮะทำการเป็นศูนย์สอบใหม่เนี่ยเราก็ต้องมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับน้องๆเลยนะฮะ สำคัญเลยสองอย่างก็คือนะฮะน้องๆนะครับที่มาสมัครสอบกับเราจะได้ฝึกทำ mock test นะฮะในใน part ที่เป็น part ฟังแล้วก็ part อ่านนะฮะ listening reading นะฮะโดยที่เราจะอนุญาตให้เข้ามานะครับในศูนย์สอบของเรานะฮะแล้วก็ไปนั่งทำฝึกทำข้อสอบในสถานที่สอบจริงเลย นะฮะโอ้โหนี่เป็น special มากแล้วก็ นอกจากนั้นนะฮะก็คือน้องจะได้ฝึกทำข้อสอบเหมือนจริงก็ได้ลดความประมาทจะได้รู้ว่าการสอบในคอมพิวเตอร์บน สถานที่จริงเป็นยังไงแล้วก็อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยจะให้น้องๆนะครับให้สิทธิ์น้องๆเนี่ยไปฝึกนะฮะหรือว่าไปทดลองสอบกับ ผู้สอบนะฮะผู้สอบ
Examiner
examiner นะฮะของ ไอ ดี พี ด้วยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยได้รู้จุดบกพร่องของเรานะฮะก็จะสอบเหมือนจริงเลยแล้วก็จะได้สกอร์แบบคร่าวๆมานะฮะแล้วก็จะได้คำแนะนำดีๆเพื่อให้เราเนี่ยรู้จุดบกพร่องแล้วก็ได้ได้ไปแก้ตัว
อืม ใช่ลดความ
นะครับในการสอบจริงลดความประมาทได้ด้วยนะดีมากๆเลย
ประมาทด้วย ใช่ถือว่าดีมากนะคะอันนี้คือสิทธิพิเศษนะคะถ้าใครอยากจะมาสอบที่นี่ก็สามารถที่จะรับสิทธิข้างต้นตามที่อาจารย์อากล่าวมาเลยพูดมาเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็ขออีกนิดนึงนะฮะ เอ่อนอกจากนั้นเนี่ย เรานะฮะสำหรับครูคืนถิ่นนะฮะเป็นนักเรียนนักศึกษาในโครงการครูคืนถิ่นที่มาสมัครสอบกับศูนย์ภาษาลีดนะฮะทางเราเนี่ยจะมีการ brief ให้น้องๆนะครับถึงสิ่งที่ทุกอย่างที่น้องๆควรจะรู้ในการเพิ่มคะแนนนะฮะ
อืม
ก่อนก่อนที่จะมาทำ mock test นะฮะสมมุติว่า น้องๆนะฮะคือ mock test เนี่ยมันเป็นวันศุกร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าไปในห้องสอบเนี่ยเราจะขอเวลาชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวทางครูเนี่ยจะบอกเคล็ดลับนะฮะในการทำข้อสอบนะครับเพื่อให้น้องๆเนี่ยมั่นใจในการทำข้อสอบแล้วก็ไม่ผิดพลาดนะครับมีเทคนิคดีๆเยอะเลยนะฮะสำหรับ น้องๆครูคืนถิ่นโดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือสิทธิพิเศษเลยนะคะสำหรับ น้องๆนักศึกษาโครงการครูคืนถิ่นโดยเฉพาะใช่ไหมคะ สุดท้ายนะคะสำหรับสิทธิพิเศษดีๆนะคะสำหรับน้องๆโครงการครูคืนถิ่นนะคะเรามีโปรดีๆแล้วก็สิทธิพิเศษมากมายเลยถูกไหมคะอาจารย์มีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ ก็นอกเหนือจากการที่น้องๆนะครับจะได้เข้ามาฝึกทำข้อสอบนะครับ
อืม
mock test นะฮะในสถานที่สอบจริง แล้วก็ได้สิทธิ์ในการที่จะไปฝึกพูดกับผู้เชี่ยวชาญของ ไอ ดี พี แล้วนะครับ น้องๆยังจะได้รับนะฮะการติวเป็นพิเศษนะครับในวันที่มาทำ mock test นะฮะสำหรับครูคืนถิ่นเนี่ยนะครับเราจะให้เคล็ดลับนะฮะแล้วก็
เทคนิคดีๆ
จะบอกเทคนิคดีๆนะฮะสำหรับการทำข้อสอบที่น้องๆเนี่ยจะสามารถเอาไปใช้นะครับในการเพิ่มคะแนน
อืม
หรือว่าข้อผิดพลาดที่น้องๆอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะฮะเราเราจะรวบรวมแล้วก็
ใช่
ติวให้กับน้องๆนะครับ นอกจากนี้นะฮะโอ้โหเยอะมากเลยนะฮะ <laughs> สำหรับน้องๆนะก็คือน้องๆในโครงการครูคืนถิ่นที่มาสมัครกับเรานะฮะเราจะให้ เป็น เป็นแก้วนะฮะการเก็บความร้อนนะครับเราของสวยๆมากสวยมากๆเลยนะฮะจาก
แก้วเก็บความร้อน
ไอ ดี พี แล้วก็เป็นแอลกอฮอล์สเปรย์
อ่า
นะฮะสำหรับฆ่าเชื้อนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีกระเป๋าใบเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะสีแดงของ ไอ เอล ไอ ดี พี Thailand แจกให้น้องๆกลับไปในวันที่สอบด้วยนะคะ
เราก็ต้องแจ้งว่าทางพี่ๆที่ศูนย์ภาษาลีดนะฮะที่พร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยสมัครสอบให้กับเรานะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเราไม่ต้องไปสอบเองนะฮะไม่ต้องไม่ต้องไปสมัครสอบด้วยตัวเองนะครับเราจะสมัครสอบให้ดูแลทุกอย่างนะฮะ
ใช่ ขั้นตอนก็ง่ายนิดเดียวนะคะน้องอาสามารถทักมาสมัครสอบแล้วก็พวกพี่ๆก็จะทำการสมัครสอบให้ไม่เกินสิบนาทีนะคะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะ พลาดไม่ได้เลยนะฮะกับการสมัครสอบ ไอ เอลส์ ที่ศูนย์ภาษาลีดนะฮะให้เยอะขนาดนี้จะไปสอบที่อื่นได้เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็พิเศษสุดๆนะคะแฮชแท็กเลยนะคะน้องๆโครงการครูคืนถิ่นนะคะอันนี้แอบกระซิบแล้วก็เป็นสิทธิพิเศษให้น้องๆได้มากมายนะคะเรียกว่าการติวแหกโค้งที่เราจะทำจัดทำขึ้นก่อนสอบเนี่ยก็คือสำหรับน้องๆโดยเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าพลาดนะคะใครที่อยู่ใกล้กับจังหวัดอุบลหรืออยู่ใกล้ๆกับศูนย์สอบ ไอ เอลส์ อุบลราชธานีของเราก็ให้มาสอบที่นี่ได้เลยค่ะ
หรือที่อื่นๆก็ได้นะครับที่สะดวกที่จะมาสอบนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะต้องต้องลา ผู้ชมทุกๆคนไปก่อนนะคะสำหรับ แนนแล้วก็อาจารย์อาต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม